ไม่เอาค่ะคุณพ่อ ยังไงฟ้าก็จะไม่ยอมเดทกับคนที่คุณพ่อเลือกให้ คุณพ่อเลิกจับคู่ให้ฟ้าสักทีเถอะค่ะ ฟ้าเชื่อว่าถ้าคุณแม่อยู่ คุณแม่ก็จะเข้าใจฟ้า แล้วแต่นะคะคุณพ่อ ถึงพวกเขามา ฟ้าก็ไม่อยู่ให้เขาเจออยู่ดี ใครจะอยู่ก็อยู่ ฉันไม่อยู่แล้ว
น้องดาววีคิดสมาย
ไม่เป็นไรค่ะท่าน เดี๋ยวพวกเราเข้าไปก่อน ถึงไม่เจอคุณหนูก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ อ่ะ มาก็ดีแล้วลูกหมู ฉันมีเรื่องจะถาม
อะไรเหรอคะคุณแม่
เธอเป็นลูกสะใภ้ฉันมากี่ปีแล้วนะ
เออน่าจะสามปีค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรหรอก ฉันก็แค่คิดว่าสามปี ผ่อนบ้านหมด ผ่อนรถหมด ใช้หนี้ให้ลูกชายฉันครบ ฉันว่าหมดเวลาของเธอแล้วแหละ ปีเตอร์ลูก
ครับคุณแม่
แม่ว่าเราทำตามสิ่งที่เราวางแผนไว้เลยดีไหม
ก็ดีนะครับคุณแม่ ไปไปกันเถอะลูกหมู
เออจะไปไหนเหรอคะ
เดี๋ยวเธอก็รู้จ้า
ใกล้ถึงแล้วนะลูกหมู อ่ะถึงแล้วลูกหมู ที่สิงสถิตใหม่ของเธอ
หมายความว่าไงคะปีเตอร์ คุณพาฉันมาที่นี่ทำไม
ก็พามาทิ้งไงล่ะ อะไรที่ไม่มีประโยชน์แล้วก็ต้องทิ้ง
คุณแม่พูดเรื่องอะไรคะ ปีเตอร์ อธิบายให้ฉันฟังหน่อยว่าคุณแม่พูดเรื่องอะไร
เราเลิกกันเถอะลูกหมู
เลิก
ใช่
ปีเตอร์ คุณจะมาบอกเลิกลูกหมูไม่ได้นะคะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เราไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันสักหน่อย
จริงลูก ดีนะที่หนูเชื่อแม่ว่าไม่ต้องจด ไม่งั้นหนูคงมีบ่วงโซ่พันธการคล้องคอไปไหนไม่รอดแน่
คุณแม่
ไม่ต้องมาทำหน้าตาน่าสงสารหรอกลูกหมู ฉันไม่เห็นใจหรอก
ปีเตอร์คะ ทำไมคุณถึงมาบอกเลิกฉันตอนนี้ล่ะ
ฉันจะบอกตอนไหนมันก็คือบอกเหมือนกัน ฉันไม่อยากมีเมียเป็นคนพิการแบบเธอ ฉันกล้ำกลืนฝืนทนมาเป็นปีๆ หลังจากนี้ ขอให้ชีวิตฉันหลุดพ้นสักทีเถอะนะ
ลูกหมู เธอต้องเข้าใจนะ ว่าใครๆ เขาก็ไม่อยากมีตัวถ่วงความเจริญของชีวิต ลูกชายฉันเขาต้องการชีวิตใหม่ที่ perfect
คุณแม่ ปีเตอร์ ทำไมถึงต้องทำกันขนาดนี้ล่ะคะ หนูอุตส่าห์ให้ใจ รักคุณแม่กับปีเตอร์เหมือนคนในครอบครัว ไม่ละอายใจกันบ้างเลยเหรอคะ
พวกฉันไม่ละอายหรอก
เธอมันหมดผลประโยชน์แล้วลูกหมู เธอรู้ไว้นะ ในโลกนี้ ทุกคนก็ทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้นแหละ มันเป็นสัจธรรม
ระหว่างเหรียญบาทกับอัญมณี เธอรู้ใช่ไหมลูกหมู ว่าฉันจะเลือกอะไร
ปีเตอร์ คุณจะไปมีผู้หญิงคนใหม่เหรอคะ
ถูกต้องแล้วครับ แหมฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ต้องให้บอกเลย
ลูกหมู แต่ฉันกับลูกชายไม่ใจร้ายกับเธอขนาดนั้นหรอกนะ เอาไว้ใช้ในบั้นปลายชีวิตนะจ๊ะ ฉันให้
ปีเตอร์ คุณคิดดีแล้วใช่ไหมคะ ที่ทำแบบนี้
ผมนั่งคิดนอนคิดดีแล้วลูกหมู ดีซะยิ่งกว่าดีอีก
ลาแล้วนะจ๊ะลูกหมู อย่าได้เจอได้เจอกันอีกเลย ลา ลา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 
คุณแม่ คุณพ่อนะคุณพ่อ คอยดูนะ ฟ้าจะไม่กลับไปให้เจอหรอก คุณ คุณลุกก่อนค่ะ คุณ คุณจริงๆด้วย คุณจำฉันได้ไหมคะ
คุณเป็นใครเหรอคะ
ปีเตอร์ ถ้าลูกได้แต่งงานกับหนูฟ้า ชีวิตพวกเราเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยนะลูก
ครับคุณแม่ <laughs> ถ้าคุณฟ้าเขายอมมาพบผมวันนี้ ผมจะทำทุกอย่างให้เขาพึงพอใจครับ
สวัสดีค่ะ คุณจุ๋มคุณปีเตอร์ที่คุณพ่อนัดไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณฟ้าตัวจริงสวยมากเลยนะคะเนี่ย
สวยหยดย้อยซะยิ่งกว่าน้ำผึ้งเดือนห้าอีกนะครับคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพวกผมขอเข้าเรื่องเลยนะครับ ไปแม่ คุณฟ้าไปเดทกับผมได้ไหมครับ
ได้สิคะ แต่ว่า คุณปีเตอร์ต้องทำในสิ่งที่ฟ้าอยากเห็นก่อนนะคะ
เอ่อ ทำอะไรเหรอครับคุณฟ้า
นั่นสิคะ
นอนลงไปที่พื้นค่ะ กลิ้งไปกลิ้งมาให้ฟ้าดูหน่อยได้ไหมคะ
เอ่อ พื้นนี่นะครับ
ค่ะ ถ้าไม่ทำฟ้าก็ไม่ไปเดทกับคุณนะคะ
เอ่อทำครับทำทำทำเดี๋ยวนี้เลยครับ
พอหยุดค่ะ ลุกขึ้นยืนได้ค่ะ
ครับ
ต่อไปกระโดดตบห้าสิบทีค่ะ คุณจุ๋มด้วยค่ะ
ทำไปทำไมเหรอคะหนูฟ้า
ฟ้าไม่ได้บังคับนะคะ ถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไรค่ะ
ทำก็ได้ค่ะทำ
เก่งจังเลยนะคะ ปีเตอร์ คุณแม่ เขาสั่งอะไรก็ทำด้วย
ลูกหมู เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
เธอจะมาตามราวีลูกชายฉันเหรอ ไปเลยนะ ฉันไม่อนุญาตให้มา
ทำไมเขาจะมาไม่ได้คะ ในเมื่อฉันเป็นคนพาเขามาเอง สนุกดีนะคะคุณลูกหมู
ค่ะ
พามา นี่ที่คุณฟ้าให้พวกเราทำอะไรก็ไม่รู้ เพื่อคุณฟ้าจะได้แก้แค้นแทนยีลูกหมูเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะคุณลูกหมู เขาคือผู้ที่มีพระคุณต่อฉัน คุณลูกหมู เขาเคยช่วยคุณแม่ฉัน จนเขาต้องเกิดอุบัติเหตุ ฉันเลยต้องตอบแทนบุญคุณเขา ด้วยการลงโทษคนอย่างพวกคุณ และทวงสิทธิ์ของคุณลูกหมูคืนให้ได้
คุณฟ้าครับ คุณฟ้าอย่าไปฟังยายลูกหมูนะครับ มันใส่ร้ายพวกเรา
ใช่ค่ะยายลูกหมูมันชอบป้ายสี นี่มันฟ้องอะไรคุณฟ้าบ้างคะเนี่ย
เขาไม่ได้ฟ้องหรอกค่ะ เขาแค่มาชี้แจงให้ฉันเห็นความจริง ว่าพวกคุณไม่ใช่มนุษย์ โหดเหี้ยมอำมหิต ผิดศีลธรรมเป็นที่สุด
คุณฟ้าครับ คุณฟ้าฟังผมอธิบายก่อนนะครับ
คุณฟ้าไปเดทกับลูกแม่เถอะนะคะ ลูกแม่มีดีกว่าที่คิด
ไม่ค่ะ ฉันไม่ยอมเอาตัวลงไปเกือกกลัวคนอย่างพวกคุณ เห็นแก่ตัวทำแต่ความชั่ว เชิญค่ะ มาทางไหนก็กลับไปทางนั้น ฉันจะบอกคุณพ่อว่าพวกคุณไม่ใช่คนดี
ไปกันเถอะลูก ก่อนที่ท่านดรดนัยจะเอาเรื่องพวกเรา
ไปครับคุณแม่
ไปลูกไป
แม่ครับผมเสียดายจังเลยอดมีเมียรวยเลยครับ
ได้ลูก
ขอบคุณนะคะคุณฟ้าที่ช่วยฉัน
ไม่ต้องขอบคุณเลยค่ะ บุญคุณเป็นสิ่งที่ฟ้าต้องตอบแทนอยู่แล้ว ส่วนค่ารักษาพยาบาลของคุณลูกหมู ฟ้าขอจัดการเองนะคะ ต่อไปนี้ชีวิตของคุณลูกหมูจะดีขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะคุณฟ้า
ค่ะ
เธอคิดว่าการเปิดร้านชาบูมันง่ายเหรอ ฉันต้องหาทำเลให้เธอ ต้องเตรียมของให้เธอ เธอคิดว่ามันจะเสร็จภายในสองเดือนหรือไง
ไม่ใช่ว่าต้นข้าวจ่ายเงินไปแล้วมาเปิดร้านได้เลยเหรอคะ แฟรนไชส์ไหนๆเขาก็ทำกัน
นั่นมันของคนอื่น แต่นี่มันแฟรนไชส์ของฉัน รอได้ก็รอ รอไม่ได้ก็ไม่ต้องขาย
ต้นข้าว ทำไมมานั่งกินไข่ต้มคนเดียวตรงนี้ล่ะ
นั่นสิ ข้าวแกงก็มีทำไมไม่ซื้อ
ไม่เอาอ่ะ พอดีช่วงนี้ฉันประหยัดอยากเก็บเงินอ่ะ
หืม ดีจังเธอประหยัดได้ ดูพวกฉันสองคนสิ เอาแต่ใช้เอาแต่ใช้
เนี่ย วันนี้พวกฉันก็ว่าจะไปกินชาบูกันอีกแล้ว
อ๋อ งั้นพวกเธอก็กินกันให้อร่อยนะ
ฮัลโหลที่รัก เป็นไงบ้าง ตอนนี้ยอดแฟรนไชส์เท่าไหร่แล้ว แล้วได้ลูกค้ามากี่คน อืม ดีดีดี เดี๋ยวเขาจะช่วยหาลูกค้าจากที่นี่ให้ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะที่รัก สงสัยพนักงานจะมาขอพบ เชิญ
ขออนุญาตค่ะผู้จัดการ
มีอะไร นั่งก่อนสิ
เออ พอดีหนูอยากจะสอบถามเรื่องแฟรนไชส์ชาบูที่ผู้จัดการขายนะคะ ว่ามันค่าใช้จ่ายเท่าไหร่หรอคะ
อ๋อ ไม่แพงเลย แฟรนไชส์ของฉันเป็นแฟรนไชส์ครบวงจร ถ้าเธอซื้อไปเดี๋ยวฉันหาทำเลให้ด้วย แค่สามแสนเอง
สามแสนเหรอคะ
แต่ฉันเห็นว่าเธอเป็นพนักงานของโรงงานเรา ฉันจะลดให้เหลือสองแสนห้าก็ได้ แต่ต้องจ่ายภายในเดือนนี้นะ
ได้ค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นหนูพอไหวค่ะ
งั้นดีเลย แต่ว่าเธอต้องรีบๆหน่อยนะต้นข้าว ไม่งั้นจะไม่ทันคนอื่น อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งเธอต้องซื้อของทุกอย่างจากฉันเท่านั้น รวมถึงน้ำซุปด้วย ห้ามต้มเอง ไม่อย่างนั้นจะถือว่าผิดสัญญา
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะรีบไปรวบรวมเงินมาให้เร็วที่สุดเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะผู้จัดการ
นี่ ผู้จัดการเขาได้มาคุยเรื่องแฟรนไชส์ร้านชาบูกับแกบ้างหรือเปล่า
คุยนะ จะรู้ได้ไงเนี่ย
ก็เขาโดนล่อซื้อกันทั้งโรงงาน แล้วแกได้ตกลงซื้อไปไหมล่ะ
ฉันยังไม่ตัดสินใจเลยอะแค่คุยคุยดูก่อน โอกาสเสี่ยงมันสูง เหมือนร้านผู้จัดการเขาจะมีแค่ร้านเดียวด้วยนะ แล้วเมียเขาก็เป็นคนดูแลทั้งหมดคนเดียว จะไว้ใจได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เสี่ยชัดคะ หนูขอจานเปล่าใบหนึ่งสิ จะเอาไปใส่กับข้าว
อ้าวห่อข้าวมากินอีกแล้วเหรอ อ่าอ่าอ่าเอามาคืนด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ต้นข้าว เมื่อวานเงินกลางวีคเพิ่งออก ทำไมถึงใช้หมดแล้วล่ะ
ยังไม่หมดหรอก พอดีฉันอยากเปิดธุรกิจส่วนตัว ฉันกำลังสนใจแฟรนไชส์หนึ่งอยู่ เขากำลังลดราคาพิเศษด้วยนะ ฉันก็เลยว่าจะเก็บเงินไว้ลงทุน
แฟรนไชส์ อย่าบอกนะ ว่าเป็นของผู้จัดการ
ใช่ ตอนนี้ฉันก็เก็บเงินใกล้ครบแล้วล่ะ
ต้นข้าว มานั่งทำอะไรตรงนี้ แล้วร้านชาบูเป็นยังไงบ้าง ขายดีใช่ไหม
ฉันยังเปิดร้านไม่ได้เลย
ฮะ ทำไมล่ะ แล้วเธอได้ไปคุยกับผู้จัดการหรือยัง
ยัง ช่วงนี้ผู้จัดการเขาหลบหน้าหลบตาฉันตลอด ไม่ยอมเจอฉันเลย
แกแกแก ตอนนี้ผู้จัดการมาแล้วกำลังขึ้นลิฟต์ไปชั้นบน
ไปเร็ว
เดี๋ยวก่อนค่ะผู้จัดการ ทำไมหนูยังไม่ได้เปิดร้านอีกล่ะคะ นี่มันก็ผ่านมาสองเดือนแล้ว
เธอคิดว่าการเปิดร้านชาบูมันง่ายเหรอ ฉันต้องหาทำเลให้เธอ ต้องเตรียมของให้เธอ เธอคิดว่ามันจะเสร็จภายในสองเดือนหรือไง
ไม่ใช่ว่าต้นข้าวจ่ายเงินไปแล้วแล้วเปิดร้านได้เลยเหรอคะ แฟรนไชส์ไหนๆเขาก็ทำกัน
นั่นมันของคนอื่น แต่นี่มันแฟรนไชส์ของฉัน รอได้ก็รอ รอไม่ได้ก็ไม่ต้องขาย
ไม่ขายไม่ได้ค่ะ ก็ต้นข้าวเขาจ่ายเงินไปแล้วทำไมอย่างนั้นผู้จัดการก็ต้องเอาเงินมาคืนต้นข้าวเขานะคะ
ฉันไม่คืน ฉันไม่ได้บังคับให้เธอมาลงทุนนะ เธอเลือกของเธอเอง
อ้าว ทำไมผู้จัดการปัดความรับผิดชอบแบบนี้ล่ะคะ ไหนตอนนั้นบอกว่าจ่ายเงินแล้วก็ขายได้เลย
ผู้จัดการผิดสัญญาแบบนี้ ต้นข้าวเขาฟ้องได้เลยนะคะ
อ๋อ นี่ขู่ฉันเหรอ เห็นว่าเป็นลูกน้องในโรงงาน ฉันเลยยอมขายแฟรนไชส์ในราคาถูกให้ เพราะสงสารหรอกนะ ถึงช่วย
แล้วหนูต้องรออีกนานแค่ไหนล่ะคะ เงินที่ลงทุนไปก็ไม่ใช่น้อยๆ แล้วนั่นมันก็เป็นเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตหนูแล้วด้วย
นั่นสิคะผู้จัดการ
ผู้จัดการช่วยรับผิดชอบหน่อยสิคะ
พอ ใครมีปัญหากับฉัน ฉันจะไล่ออกให้หมดเลย เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับพวกเธอสองคน ไสหัวไปทำงานได้แล้ว
เออ สรุปผู้จัดการเขาโดนไล่ออกแล้วเหรอแก
ก็ใช่นะสิ ข่าวเฉาซะขนาดนั้น คุณออมเขาไม่เก็บไว้หรอก
ไม่น่าเลยเนาะ หน้าที่การงานก็ดี ไม่น่าไปคดโกงคนอื่นเขาแบบนี้เลย
นี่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  พวกเธอรู้กันหรือยัง โรงงานเราเปลี่ยนโรงอาหารเป็นร้านชาบูแล้วนะ
ร้านชาบู
ใช่ กลิ่นน้ำซุปนะ หอมไปทั่วโรงงานเลย
หุยน่ากินนะแก ลูกหมู เราไปลองกินกันเถอะ
เออ ไปดิ ไปไป
ฉันไปด้วยฉันไปด้วย
โอ้โห อ้าว พวกเธอมากินชาบูกันเหรอ
ต้นข้าว เป็นเธอได้ไง
คุณออม ฮัลโหลค่ะ
ต้นข้าว ฉันได้ข่าวเรื่องผู้จัดการโรงงานของเราโกงแฟรนไชส์ชาบู เธอได้ซื้อแฟรนไชส์กับผู้จัดการหรือเปล่า
อ๋อ ใช่ค่ะ หนูก็ซื้อด้วยค่ะ
จริงเหรอ ฉันเห็นข่าวว่าโดนกันหลายเจ้าเลย
จริงเหรอคะคุณออม
จริงสิ หืมกล้ามาทำให้โรงงานฉันเสื่อมเสียชื่อเสียง คอยดูนะ ฉันจะไล่เขาออก
เออค่ะค่ะคุณออม หืม ผู้จัดการนะผู้จัดการ กล้าทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย พอดีคุณออมเขารู้เรื่อง เขาก็เลยโทรมาหาฉัน ฉันเลยเล่าความจริงให้เขาฟัง บวกกับเสี่ยชัดก็ไม่ต่อสัญญาขายข้าวแกงที่นี่แล้ว คุณออมก็เลยให้ฉันมาขายชาบูแทนเพื่อเป็นการเยียวยา
แบบนี้ก็ดีหน่อย ฉันคิดว่าเธอจะขาดทุนไปแล้วซะอีก
ก็เกือบแล้วแหละ มามามาเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองมื้อนี้
อุ๊ย ไม่เป็นไรต้นข้าว เราเป็นเพื่อนกันก็ต้องช่วยเหลือกันสิ เดี๋ยวพวกเราอุดหนุนเธอเอง
ใช่ใช่ใช่
ก็ได้ งั้นเดี๋ยวฉันแถมให้เป็นพิเศษเลยแล้วกัน นั่งเลยนั่งเลย
เอาไป
อืม
เชี่ย
อื้อหือ
อืม